เป็นอาชีพโบราณอ่ะ
อันนี้คือรูปตอนเรือจม
อันเนี้ยเนี่ยจมแล้วคือดูเลย <laughs> ดูเห็นไหม น้ำอยู่เต็มท้องเรือเลยครับ ชัดไหมอ่ะ
แล้วก็ไอ้ช่วงนี้ช่วงน้ำลงอะนะ
เนี่ยน้ำมาขึ้นมาเนี่ยในนี้มีแต่น้ำหมดแล้วท้องเรือมีน้ำหมดแล้วครับ
เรือจมมาแล้วเกือบ 8 ปี หลังไทยได้รับใบเหลืองจาก EU ในปี 58 โดย EU สรุปว่าไทยทำการประมงที่ไม่เป็นไปตามหลักการ IUU รัฐไทยแก้ปัญหานี้ด้วยการออกพรก.การประมง 2558 ภายใต้คำสั่งมาตรา 44 ของคณะคสช.นั่นทำให้ไทยอยู่ในกลุ่มแรกจาก 27 ประเทศที่ได้รับการปลดล็อกใบเหลือง แต่มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประมงไทยมหาศาล
คือตอนต้องบอกว่าการจัดการของภาครัฐอ่ะคือที่แก้ไขปัญหาตั้งแต่เริ่มเรื่อง IU รัฐไม่ได้มองเหมือนชาวประมงมอง คือเราเห็นด้วยนะกับหลักการ IUU แต่รัฐแก้ปัญหาเพื่อตอบโจทย์ EU ไม่ได้ตอบโจทย์ IUU มันเลยวิธีการมันไม่ได้ไปด้วยกัน
IUU เกิดขึ้นในปี 2553 ปีต่อมาประเทศไทยได้เข้าร่วมให้สัตยาบัน และบนโจทย์เรื่องการสร้างความยั่งยืนของฐานทรัพยากร EU เสนอให้ลดจำนวนและถอดเรือออกจากระบบ EU วางกรอบเวลาให้กับประเทศสมาชิก 20 ปีครับ คาดการณ์ว่าจะใช้เงินถึง 4 แสนล้านบาท แต่ประเทศไทยใช้ระยะเวลาในการปลดล็อกใบเหลืองเพียงแค่ 3 ปี 8 เดือน โดยมีการออกกฎหมายกว่า 200 ฉบับ ปิดปากชาวประมง
รัฐไม่ยอมซื้อคืน 1 เรื่องงบ 2 เรื่องของ เขาก็มองว่าหลักๆเป็นเรื่องงบของการจัดการ นะครับคือต้องบอกว่าการแก้ไขปัญหาตั้งแต่คสช.ล่วงมาจนถึงรัฐบาลเนี้ย คือใช้กฎหมายในการแก้ไขปัญหาแต่ถ้าเทียบกับสหภาพยุโรปเองที่เขามาเป็นคนแนะนำ รัฐบาลไทยในการแก้ไขปัญหาการจัดการอายุเขาก็ต้องใช้เงินใช้การชดเชย เป็นหลักแสนล้านเข้ามาในระบบแต่ของรัฐใช้กฎหมาย 200-300 ฉบับเข้ามาในระบบ จัดการคือภาครัฐคิดว่าโอเคควบคุมจัดการได้แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้น ไม่ได้ไปมองตรงนั้นคือมันโอเคมันอาจจะไม่ได้เสียหายโดยตรงสมมติถ้ารัฐใส่เงินไปหมื่นล้านรัฐมองว่าโหรัฐต้องควักกระเป๋าหมื่นล้านไปจ่าย แต่เอารัฐเอากฎหมายไปรัฐไม่ต้องควักกระเป๋าแต่ความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมัน action มันมากกว่านั้นมันเสียหายเนี่ยถ้าอย่างที่อาจารย์ชาญบอกไปแล้วว่า8 ปีที่ผ่านมาเป็นหลักล้านล้านอันนี้ที่ภาครัฐเสียไปเศรษฐกิจที่มันเสื่อมโทรม GDP แต่ละจังหวัดชายทะเลที่มันลดลงพวกนี้ถ้ามันตีมูลค่ากลับมามันเสียหายมหาศาลกว่าที่ถ้าภาครัฐคิดว่าจะเอาเงินชดเชยไปตั้งแต่ทีแรก
ผมประเมินดูแล้วเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับประมงโดยตรงเนี่ยประมาณ 1.3 ล้านล้าน
มาจากตรงไหนบ้าง
มาจากไหนมาตั้งแต่เรือจอดเรือไอ้ทรัพย์สินที่เสียหายนะเรือที่ ถูกบังคับให้เลิกไปเลยนะทำไปลื้อทิ้งไป จมจอดสารพัดจมอย่างที่ว่าเนี่ย นะ ความเสียหายเราที่เกิดขึ้นจากเรือความเสียหายจากทรัพยากรที่หายไป นะที่เราเคยส่งออก นะวันนี้เนี่ยส่งออกมาลดลงเรื่อยๆ ทรัพยากรที่ เราเคยกินเคยใช้วันนี้เราต้องนำเข้ามาจากประเทศต่างๆแต่มันมีตัวเลขที่สถิติเนี่ยมันมีบอกว่าโอเคมัน ปลาลดลงไปเท่าไหร่ทรัพยากรหายไปเท่าไหร่ นะฮะ ปลานำเข้าเท่าไหร่มูลค่าความเสียหายที่เรา ลดลงจากการส่งออกเท่าไหร่ความเสียหายที่ลดที่เพิ่มขึ้นจากการนำเข้าเท่าไหร่
1.3 ล้านล้านบาทคือเงินที่หายไปจากระบบประมงไทยในช่วง 7 ปีกว่าๆ ตัวเลขของการนำเข้ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีจาก 90,000 ล้านบาทในปี 57 ปัจจุบันเพิ่มไปเป็น 1.2 แสนล้านบาท แต่ยอดการส่งออกหายไปกว่า 3 แสนล้านต่อปี นี่ยังไม่นับห่วงโซ่ในสายอาชีพนี้ ทั้งคนงานเรือ ช่างต่อเรือ ห้องเย็น โรงงานน้ำแข็ง ขายปลีกและขายส่งอีกมากมาย สภาพประมงพาณิชย์ไทยในวันนี้ไม่เหมือนเดิมมานานแล้วครับ แม้รัฐให้สัญญาว่าจะเยียวยาผ่านการซื้อเรือคืน แต่ 8 ปีผ่านไป สำหรับบางคนยังไร้วี่แวว
ตอนนั้นว่าไง ถ้าจะเอาเรือทะเบียนเรือไว้จะต้องติด หัว VMS VMS ก็คือหัวติดตามเรือกันเรือหายคือมันจะรู้หมดว่าจะไปอยู่ซอกไหนตรงไหนหลืบไหนรู้หมดเพราะมันยิงขึ้นดาวเทียม วันดีคืนดีสมมติผมติดเสียค่าใช้จ่ายเดือนละประมาณพันกว่าบาท แล้วหม้อแบตอีก2ลูกถ้าเกิดไม่มีใครดูหม้อแบตหาย ก็อีกครึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งแล้วหม้อแบต2ลูกลูกใหญ่เนี่ยครับผมก็เลยเลือกที่ว่าเราไม่ติดดีกว่าคืนทะเบียนให้เจ้าท่าเขาให้หมดเราไม่เอาแล้ว ก็นี่เขาทาเลยขาวแดงนะครับ ขาวแดงมันจะแบ่งเป็น3พวก เรือขาวคือเรือไม่มีความผิด เรือเทาแล้วก็เรือดำเขาแบ่งอ่ะโดยที่ใช้สีนี้หมดเลย เรือดำเรือเทาก็เหมือนมีค้ามนุษย์ มีการทำประมงผิดกฎหมายมาประมาณนี้ครับผม
แสดงว่าเรือพวกเราที่ไม่มีข้อหาแบบนั้นก็ไปรวมอยู่กับในเรือแบบนั้นด้วย
ถูกครับผมก็คือเขาเหมารวมเลยขาวแดงก็คือเหมาเลยจากที่เมื่อวานที่เราฟังกัน 8,000 กว่าลำก็ได้มีการลักขายกันมั่งอะไรมั่งจนเหลืออยู่ ไม่กี่ร้อยลำเนี่ยครับผม วันนั้น8 ปีที่แล้วสภาพมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ถูกไหมฮะแต่วันเวลาเปลี่ยนอยู่กลางแดดน้ำรั่วอะไรมั่งเนี่ยปวกกินมั่งทุกอย่าง
จอดมา 8 ปี
8 ปีครับผม
เฉพาะค่าบำรุงในจอดอย่างเดียวนะจอดไม่ได้
จอดอย่างเดียวสมมติฐานว่าผมต้องเช่าท่าจอดเดือนละหมื่น วันละ300ก็ตีเดือนละหมื่นค่าจอดนะครับผม แล้วไหนจะค่าคนเฝ้าเรือ อย่างน้อยแรงงานขั้นต่ำกว่า300ก็อีกประมาณ10,000 9,000 ถึง 10,000 แล้วค่าไฟที่ต้องดูดน้ำจากท้องเรือออก
ประมาณเดือนละเท่าไหร่พี่
ค่ากินโอ้โห เดือนนึง 2-3 หมื่นนะถ้า
ค่าไฟดูดน้ำ
ไม่ทั้งหมดว่าคือค่าคนค่าจอด ค่าคนเฝ้า ค่าไฟที่ต้องใช้อะไรประมาณนี้20,000 กว่า 30,000
แล้วจอดมาแล้ว
8 ปีโดยประมาณเกือบ8 ปี ขนาดเราไปเช่าจอดรถเรายังต้องเสียจอดเลย
อาจจะเป็นเรือขาวที่นับว่าเป็นเรือที่ไม่มีความผิด แต่ขอจอดและเลิกกิจการโดยสมัครใจเพราะรัฐรับปากว่าจะเยียวยา หรือเป็นเรือเทาเรือดำที่ต้องจอดเพราะพ่วงด้วยความผิด ไม่ว่าจะจอดแบบไหน ก็มีค่าใช้จ่ายที่ตามมาเดือนละหลักหมื่นเป็นอย่างน้อย
จัดทำโครงการนำเรือออกนอกระบบเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงที่ยั่งยืนในระยะที่1นะครับเมื่อปี 2562 ก็ซื้อเรือคืนออกไป 252 ลำ เป็นเงิน 469.6 ล้านบาท นะครับ ซึ่งเรือกลุ่มนี้เป็นเรือที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในการบริหารจัดการ ซึ่งเขาต้องจอดบ้าง ต้องยึดตรึงบ้าง หรือเราเรียกเรือขาวแดงขาวแดงที่ทาขาวแดงที่จอดไว้ ซึ่งเรือไม่สามารถออกได้
ในปี 62 และ 63 รัฐใช้เงินเพื่อเยียวยาซื้อเรือคืนไปกว่า 560 ล้านบาท แต่นี่ยังไม่จบนะครับ เพราะยังมีเรือที่จอดรออยู่อีกกว่า 260 ลำ เหลือประมาณ 600 แล้วก็รัฐซื้อคืนไปแล้ว 300
600 กว่าลำใช่ 300 กว่าลำแล้วก็มีอีกล็อตหนึ่งที่จะซื้อคืนอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ของพี่อยู่ในล็อตที่จะถูกซื้อคืน
เราไม่มีสิทธิ์รู้ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลภายในของกรมประมงเขาเราไม่มีสิทธิ์จะรู้เลย เราไม่มีทางรู้ได้เลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าหลุดล็อตนี้ไปแล้วจะได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องหาวิธีเพราะเนี่ยถ้าวันนั้นก็มีรูปเราก็ยังมีรูปอยู่ที่จมไปก็เนี่ยเราก็รอมาเนี่ยต้องไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี เคยเข้าไปประชุมที่กรมประมงก็ฟังแล้วก็เท่านั้นคือเราเข้าไปเนี่ยเรามีหวังแต่เราไม่รู้เลยว่า กรมประมงเนี่ยเขาจะมีรายชื่อเราหรือเปล่า
เพื่อให้จำนวนเรือสอดคล้องกับฐานทรัพยากร อย่างไรก็ต้องพยายามถอดเรือออกจากระบบ แม้วันนี้เรือจำนวนไม่น้อย ต้องจอดเพราะกฎหมายบีบบังคับ
ฉะนั้นในทรัพยากรที่จัดสรรเนี่ย นโยบายประมงแห่งชาติโดย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ซึ่งเราขอแนวกรอบนโยบายก็คือหนึ่งจัดสรรให้กับ ประมงพื้นบ้าน ไม่จำกัด วันทำการประมงก็คือให้ทำอย่างเสรีเหมาะสม อันที่สองเรือประมงพาณิชย์ก็เช่นกันเราแบ่งเป็นประมงพาณิชย์ที่มีประสิทธิภาพต่ำ กับเรือประมงพาณิชย์ที่ประสิทธิภาพสูงประสิทธิภาพต่ำก็มี14ชนิดเครื่องมือ เช่นลอบเช่นอวนลอยนะครับเช่นอวนติดตาอะไรเหล่านี้ทั้งหมดมี14เครื่องมือ เมื่อนำมาเข้าแนวทางการจัดสรรแล้วเราก็พบว่า เรือเหล่านี้ ใช้ทรัพยากรไม่มากเราก็จัดสรรให้ทำได้ทั้งปี ส่วนเรือประสิทธิภาพสูงเนี่ย ซึ่งเป็นมีอยู่ทั้งหมด 8 เครื่องมือ ซึ่งเป็นเครื่องมือเช่นอวนลากก็3เครื่องมือแล้วอวนล้อมจับปลากระตักมีครอบช้อนยกปลากระตักและก็ปั่นไฟเนี่ยซึ่งเป็นเรือกลุ่มที่ทรัพยากรเรามีค่อนข้างจำกัด ซึ่งกลุ่มนี้เองเราต้องมาจัดสรรการทำการประมงโดยควบคุมจำนวนวันทำการประมงเช่นอวนลากฝั่งอ่าวไทยก็240 วันอวนลากฝั่งอันดามัน270 วันต่างกันครับเพราะทรัพยากรไม่เท่ากันอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือการควบคุมบริหารจัดการทรัพยากรตามฐานทรัพยากรที่มีอยู่
ท้ายที่สุดคุณวิชาญในฐานะคนทำประมงพาณิชย์ไทยก็เห็นแย้ง เพราะคุณวิชาญบอกว่า หากวันนี้เราเดินมาถูกทาง ทำไมจำนวนทรัพยากรในทะเลไทยกว่า 7 ปีที่ผ่านมา ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ทุกวันนี้ถามว่ายั่งยืนไหม ไม่มีทาง ผมเอาง่ายๆเอาสถิติที่คุณมีอยู่เนี่ยนะเอาจำนวนเรือกับจำนวนทรัพยากร ที่คุณบอกว่าจับได้เนี่ย เอามาดูเลย นะจับไปเฉลี่ยรายลำเนี่ย มันตอบโจทย์เลยว่าคุณข้อมูลคุณเนี่ยผิดพลาดตรงที่ใดที่หนึ่ง เพราะว่ายกตัวอย่างง่ายผมเอาทรัพยากรในประมงอะไรเรือพื้นบ้านเนี่ย เขาบอกว่าปีหนึ่งจับประมาณ 200,000 ตัน นะ 200,000 ตันมีเรือประมาณเท่าไหร่เอา 50,000 ตัวเลขที่จดทะเบียน 50,000 ลำไปหาร 200,000 ตัน ปีหนึ่งเฉลี่ยเนี่ยเรือลำหนึ่งจับได้ไม่เกิน11 ตันคือไอ้ 11,000 กิโลผมถามวันหนึ่งเท่าไหร่เอา300ไปหาร มันไม่มีทางอยู่รอดฉะนั้นมันตอบโจทย์เลยว่าเฮ้ยทุกวันนี้ที่เขาทำกัน นะไอ้ที่คุณบอกจับปลาวันนึงไอ้เดือน หนึ่งเฉลี่ยออกมาถ้าจะไม่เป็นเดือนละสักไหร่ 3-4 ตัน นี่ผมทำตัวเลขออกมาแล้วปรากฏว่ามันไม่คุ้มหรอก ทำยังไงก็มีทางคุ้ม